สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผู้สื่อข่าว News One รายงานว่าตอนนี้มีการสั่งปิดพื้นที่เสี่ยงอำเภอบ้านกรวดและปิดการสัญจรงดใช้ถนนในสามเส้นทางหลัก โดยที่ผู้สื่อข่าว News One รายงานนะครับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ยังคงอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดหลังจากมีเสียงระเบิดและแรงสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาส่งผลให้จังหวัดบุรีรัมย์ออกประกาศด่วนงดเข้าพื้นที่เสี่ยงในอำเภอบ้านกรวดและปิดการสัญจรชั่วคราวในสามเส้นทางหลักเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ได้แก่ถนนสายสองสองสี่บ้านกรวดถึงละหานทราย ถนนบ้านกรวดถึงพนมดงรักและถนนสายโนนดินแดงจากบุรีรัมย์ถึงตาพระยาจังหวัดสระแก้ว โดยเจ้าหน้าที่ทหารและฝ่ายปกครองได้มีการตั้งด่านสกัดไม่ให้ประชาชนเดินทางเข้าใกล้กับพื้นที่ปะทะ พร้อมกับเร่งอพยพชาวบ้านในรัศมีเสี่ยงหลังจากพบว่าตลอดทั้งคืนมีการยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่องจากแนวรบฝั่งกัมพูชาและยังมีเสียงปืนใหญ่สะเทือนเป็นระยะทำให้ชาวบ้านกว่าเจ็ดร้อยคนต้องย้ายไปอยู่ในจุดปลอดภัยเป็นการเบื้องต้น ขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบในพื้นที่ได้ทยอยเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุเด็กและผู้ป่วยติดเตียงออกมาจากหมู่บ้านใกล้กับแนวชายแดนแล้ว โดยกองทัพภาคที่สองยืนยันว่าเป็นมาตรการป้องกันและขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด สำหรับสถานการณ์ล่าสุดบริเวณช่องสายตะกูซึ่งเป็นจุดที่เกิดการปะทะตั้งแต่ช่วงตีห้าวันนี้นะครับยังคงมีการตรึงกำลังหนาแน่น ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังประเมินสถานการณ์ว่ามีความจำเป็นจะต้องขยายเขตห้ามเข้าพื้นที่เพิ่มเติมอีกหรือไม่